มีเทคนิคการทำวุ้นไข่ให้เป็นเส้นสวยงามและไม่คาว แล้วเนื้อวุ้นก็ติดกันไม่แยกชั้นเป็นแผ่น และเป็นวุ้นที่ทำง่ายอร่อยเด็กๆเนี่ยชอบกันมาก เราจะใช้ไข่ไก่ประมาณ 2 ใบและเติมสีส้มลงไปเล็กน้อย เวลาเทลงไปในวุ้นเนี่ยสีจะได้สวยงาม เราจะใช้วุ้นผงตาโทรศัพท์ในการทำนะเพื่อนๆ และก่อนต้มวุ้นทุกครั้งเนี่ยเราจะพักวุ้นไว้ประมาณ 10 นาที จะช่วยให้เราต้มวุ้นให้ละลายได้ง่ายขึ้น เราจะใส่ใบเตยลงไปในวุ้นใสเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่เวลาต้ม เราจะทำการคนวุ้นไปเรื่อยๆจนวุ้นเดือดแล้วค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะ คนจนน้ำตาลละลายแล้ววุ้นเนี่ยเดือดขึ้นมาอีกครั้ง ให้เราเทไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในกระชอน พยายามให้ตัวไข่เนี่ยไหลเป็นสาย ให้ลงไปตรงที่น้ำกำลังเดือดอยู่ ตัวไข่จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนติดกัน และเราจะทำการต้มต่อให้น้ำวุ้นเนี่ยเดือดอีกหนึ่งครั้ง แล้วจึงนำวุ้นไข่ของเราเนี่ยเทใส่ในแม่พิมพ์ ตอนเทวุ้นเนี่ยจะเกิดฟองอากาศเล็กน้อย ให้เราค่อยๆใช้ไม้พายคนเก็บขอบ ฟองอากาศจะได้แตกตัวผิววุ้นจะได้สวยๆ ลองตักวุ้นไข่มาเช็คดูเป็นเส้นน่ากินมาก พักให้วุ้นไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วเราค่อยมาต้มวุ้นกะทิทำการพักวุ้น 10 นาทีและต้มด้วยไฟกลางเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆ เนื้อวุ้นกะทิที่เราทำเนี่ยหลังจากที่เราใส่กะทิลงไปแล้ว ให้เราต้มต่อประมาณ 3-5 นาทีให้วุ้นกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยนำวุ้นกะทิเนี่ยเทใส่ลงไปในวุ้นไข่ ให้เพื่อนๆเทผ่านช้อนหรือไม้พายนะ เพราะวุ้นไข่ด้านล่างเนี่ยยังเซ็ตตัวไม่ค่อยดี ถ้าเพื่อนๆเทวุ้นกะทิลงไปแรงๆตรงๆแล้วเนี่ยตัววุ้นกะทิจะทะลุวุ้นไข่ลงไปด้านล่าง และเวลาตัดวุ้นออกมาก็จะไม่สวยงามนะเพื่อนๆ วุ้นสามารถเซ็ตตัวได้ในอุณหภูมิห้องนะ แต่เพื่อนๆก็สามารถใส่ตู้เย็นได้เหมือนกัน แม่พิมพ์ที่เราใช้เนี่ยเราจะตัดวุ้นไข่ได้ประมาณ 9 ชิ้น พอตัดออกมาเราก็จะได้วุ้นไข่สวยงามน่ากินแบบนี้เลย เนื้อวุ้นสัมผัสนุ่มกำลังดี รสชาติของวุ้นไข่หวานๆกินคู่กับวุ้นกะทิเนี่ยอร่อยมากเพื่อนๆ พอกินแล้วก็คิดถึงวัยเด็กตอนเย็นๆจะมีรถเข็นขนมหวานมาขายหน้าบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วน่าเสียดายมาก